สุดยอดจริงๆเลยหลักสิบล่างเรานี่ วันที่ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคลิปนี้ก็แอดจะมาลงหลักสิบหลักหน่วยล่างให้เนาะพี่น้องเนาะ จากที่มี เอฟ ซี ขอหลักสิบหลักหน่วยล่างก้อนแนวสันมาเดี๋ยวไว้ก็สิลงให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จากผลที่เฮาลงให้ ในชุดสรุปไปแอดก็ว่างไปไปที่ หลักสิบแอดก็เน้นไปที่แปด แปดห้าแปด หลักหน่วยไปเน้นหาทีนี้มาคูล่องมันก็มาคูล่องมาตามเป่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แอดได้ เขียนไม่แล้วล่ะ ได้ลงไว้แล้วแต่อัดคลิปว่ามันคลิปมันตัดเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ไปเบิ่งสูตรแล้วก็ไปเบิ่งคำเตือนก่อนนะพี่น้องเด้อ คำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราก็จะมาเอา หลักสิบหลักหน่วยล่าง ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ นี่แปดมาหลักสิบนี่แอดลอกลอกมาจากสูตรนี่นะพี่น้องนะเพราะมันสูตรหนาแล้ว เพื่อมันจะได้เบิ่งง่ายเนาะนี่แอดคำนวณไปแล้วเมื่อกี้อัดคลิปไป คลิปมันตัด นี่ต้องได้มาอัดใหม่นี่ มันไม่ได้หากับหก หากับหก นี่ก็จะเป็นตัวนี้พี่น้องได้หากับหก สูตรที่สอง ศูนย์สองสี่ห้าแล้วก็ห้าหกหนึ่งแล้วก็หกสองสามเจ็ดเนาะ หลักหน่วยกับไปตามนี้นี่หลักสิบ ศูนย์สอง สี่ห้านี่ หลักสิบนี่ก็ห้าหกหนึ่ง เนาะ อันนี้หลักหน่วย งวดที่แล้วอะเข้าไปเน้นที่ห้าไปไปที่แปดหาสองหาอย่างตัวร่องไปมันมาตัวร่องมางวดไม่ไปที่สามกับห้า สามกับห้าก็จะเป็นตัวนี้นะอยากได้ลงไป ให้เฮามาทวนมึงเนาะ หลักหน่วยตัวนี้งวดที่แล้วมาที่เจ็ด งวดไม่ไปที่สาม สาม แปดห้าห้าแปดสามนี่เนาะ อันนี้ก็เจ็ด แปดสามห้า ตัวนี้หลัก หลักหน่วยไปหลักสิบเอาไว้ก่อน ไม่แอดว่าจิต อันนี้สูตรเด่นเอาไว้ก่อนเนาะแอดสีลงให้ด้าน สูตรหลักสิบหลักหน่วยตามที่ เอฟ ซี ขอมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาที่เจ็ด เนาะ นี่มาที่เจ็ดเป็นสูตรเด่น ที่ลงเดี๋ยวแอดสีลงให้ในตัวที่มัน ปักหลักไปก่อนเดี๋ยวสูตรเด่นยังตามมาทีหลังเด้อพี่น้องเด้อนี่มาที่เจ็ดเนาะ หก อันนี้หลัก ตัวนี้มาครบล่างอันนี้แอดก็ใส่เป็นตัวประกอบเพื่อนนี่ หกหนึ่งมามันมันมาสะดุดอยู่งวดที่มันออกเจ็ดเจ็ดมันบ่มีเจ็ด นี่แอดพักไปในงวดหกหนึ่งมันก็มาอยู่งวดที่แล้วก็มาแปดเจ็ด งวดใหม่บ่ทันได้คิดพี่น้อง แอดก็บวกใส่ไว้อยู่แต่มัน วันนั้นเนาะ สูตรนี้หลุด ออกไป มีชุดพิเศษที่แอดลงให้เนาะ เป็นเน้นหลักสิบสองสูตรหลักหน่วยสองสูตรนี่ ก็หลุดแต่ชุดสรุป แอดก็ว่างให้มาอยู่นี่เนาะ วันนี้เรามาเบิ่งในชุด ที่แอดลง ที่ลงไปให้แล้วเนาะ หลักสิบ หามีสามสูตรเนาะหนึ่ง สองสาม หกก็มีอยู่หนึ่ง สองสามนี่เท่ากับหลักสิบ หากับหกหลักหน่วย หลักหน่วย สามนี่มีสี่สูตรเนาะหนึ่ง สอง สามสี่ หามีก็สูตรหนึ่งสอง สาม สี่นี่ แล้วแปดแปดมีอยู่สามสูตรเนาะหนึ่งสองสามนี่เท่ากับหลักสิบหากับหกแอดโยกมาเนี่ยเราหลักหน่วย มีสามห้าแปด สามห้าแปด สามห้าแปดหลักหน่วยเนาะ หลักสิบก็เน้นไปที่ห้ากับหก ห้าสาม แล้วก็ห้าแปด แอดบ่ได้ลงตัวเบิ้ลเด้อพี่น้องเท่าแล้วก็ หกสาม แล้วก็หกแปด แล้วก็หกห้านี่ จะเป็นคู่เด่น ตามนี้เนาะ อันนี้ก็ คิดไปตามสูตรตาม อันนี้ได้อพี่น้องเด้อ นี่ เด่นก็เข้าใจเนาะหลักสิบไปที่ห้ากับหก ห้ากับหกมันส้นอยู่สามสูตรนี่ทั้งสามสูตรแล้วหลักหน่วย ไปที่ สามห้าแปดนี่ตัวส้นตามนี้เข้าใจเยอะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสูตรก็ เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งให้นะแต่มึงเข้าใจแต่มาเทียบเบิ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวสิลงภาพนิ่งให้ใน สูตร แต่ละสูตรแต่ละสูตรเนาะ นี่ก็เป็นเมื่อมัดมาร่วมแล้วมาตัดออกมาแล้วมันก็จะเหลือหลักสิบเหลือห้ากับหก แล้วก็หลักหน่วยสามกับ ห้า แล้วก็แปดนี่เข้าใจเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ